ทุกคนครับคมRecap วันนี้นะฮะพาไปเกาะติดเรื่องราวของคุณสุนารีราชสีมากับสามีหนุ่มนะฮะคุณวาวเตอร์ครับที่ล่าสุดนั้นนะฮะได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมครับบอกว่าตนเองนั้นได้สูญเสียสามีไปแล้ว ซึ่งหลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะนี่ทั้งคู่นั้นกำลังเลิกกันหรือเปล่ายังไงก็ต้องรอคำตอบทางคุณสุนารีครับแต่วันนี้เนี่ยเราจะพาไปย้อนรอยนะครับว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นบ้างนะครับในช่วงเวลาของความรัก เก้า ปีของสุนารีกับวาวเตอร์ครับเราย้อนกลับไปกันสักหน่อยครับเมื่อเดือนกันยายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับสุนารีและก็วาวเตอร์นั้นนะฮะได้ไปออกรายการคุยแซ่บโชว์ครับแล้วก็เปิดใจถึงเรื่องราวความรักครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยทั้งคู่ครองรักกันมาประมาณ เก้า ปีครับซึ่งแน่นอนว่ามีการตั้งคำถามแล้วว่าเอ๊ะความรัก เก้า ปีนี้เขาครองรักกันอย่างไรบ้าง ซึ่งสุนารีเล่าให้ฟังนะว่าความรักนั้นก็ไม่ได้สวยหรูนะฮะหรือว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่สุนารีกับวาวเตอร์นั้นได้แยกกันอยู่ครับเรียกว่าช่วงใหญ่ๆเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าเป็นระยะเวลามากถึง สาม ปีครับโดยเหตุผลนะฮะสุนารีนั้นได้เล่าให้ฟังครับว่าเป็นเรื่องของตนเองนั้นอายุอยู่ในช่วงของวัยทองนั่นเอง และก็ได้มีการพูดคุยปรึกษากันทั้งสุนารีและก็วาวเตอร์รวมถึงคนใกล้ชิดด้วยครับที่จะมาให้ข้อมูลตรงนี้ หลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ได้ปรับความเข้าใจกันสำหรับบรรยากาศการเล่าในวันนั้นนะฮะถือว่าเป็นบรรยากาศที่มีความสุขครับเพราะว่าเป็นการเล่าเรื่องบรรยากาศของอดีตที่เกิดขึ้นฮะซึ่งหากย้อนกลับไปครับก่อนหน้านี้นั้นสุนารีนะครับได้โพสต์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษครับที่พอแปลได้ว่า พระเจ้ายังลงโทษฉันไม่พออีกเหรอฉันสูญเสียสามีที่รักคุณยังเอาชีวิตพี่สาวของฉันไปอีกคนคุณต้องการอะไรจากฉันอีกนั่นแหละครับทำให้หลายคนสงสัยว่าสุนารีกับวาวเตอร์นั้นเลิกกันหรือเปล่าส่วนประเด็นที่หลายคนจับตามองกันนั้นนะครับว่าเรื่องราวความรักของสุนารีกับวาวเตอร์นั้นนะฮะจะสิ้นสุดจริงหรือเปล่าก็ต้องรอให้สุนารีนั้นออกมาเป็นคนตอบเองครับบอกเลยครับว่าเรื่องไม่คมพี่ฟีไม่พูดครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ